นี้น้องมดจะพามาดูมะละกอในสวนนะคะ แทบจะไม่ทันน้องนกน้องกระรอกเลยค่ะ ทุกลูกโดนเจาะกินหมดเลยนะเหลือแค่ไหนแล้วก็เอาไปให้น้องไก่นะคะ
คะ
แล้วก็น้องมดมาเก็บผักสมไทยเพิ่มด้วยค่ะ วันนี้มีมะละกอผักสมไทยแล้วก็เดี๋ยวน้องมดจะตักแหนแดงไปให้ด้วยแหนแดงนะคะ
ค่ะ
พยายามตักทุกวันเลยค่ะ ตรงไหนมีหนอนนะคะ ให้ตักออกไปเพราะถ้าไม่ตักหนอนลงนะคะแหนแดงอาจจะตายได้ค่ะแหนแดงชอบแดดลำไรลำไรค่ะ
เลย
จะงามมากๆ ตอนนี้น้องมดทำการตักแหนแดงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้คุณหลังยกไปให้เลย ต่อไปนี้ขั้นตอนที่เหลือก็จะเป็นของคุณหลังแล้วค่ะ
ต่อ
สับผักสมไทยเสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็สับมะละกอกันต่อมะละกอแต่ละลูกนะคะ
เลย
ไม่สมบูรณ์เลยค่ะโดนน้องนงน้องก็ลอกเจาะไปกิน เชื่อเลยค่ะว่ามะละกอเนื้อหวานฉ่ำจริง
เชื่อ
ๆ ก่อนที่จะออกมาให้อาหารน้องไก่นะคะ น้องมดก็ทำกันทาครีมก่อนเลยค่ะ ลงด้วยครีมไฮยากับครีมวิซีสองตัวนี้จะใช้คู่กันตลอดเลยนะคะ
สอง
ทาเช้าเย็นได้เลยตัวครีมไฮยานะคะ
ตัว
จะช่วยเติมน้ำให้กับผิวค่ะ ให้หน้าอิ่มน้ำชุ่มชื้นค่ะ
ค่ะ
ทาเสร็จก็มาต่อด้วยครีมวิซีตัวนี้เลยช่วยหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ
ช่วย
แล้วก็ลดรอยสิวสองตัวนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ
สอง
ตอนนี้คุณหลังนะคะ
ค่ะ
มองคอน้องมดแล้วค่ะ ได้เวลาเอาคืนคุณหลังบ้างแล้วนะคะ ให้ผสมอาหารให้กับน้องตอนนี้ไม่แน่ใจว่าน้องไก่หรือคุณหลังนะคะ
ไก่
อารมณ์ดีกว่ากัน วันนี้นะคะ
วัน
ก็จะมีแหนแดงค่ะ ผักสมไทยแล้วก็มะละกอทำกันคลุกเคล้าไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
คะ
คุณหลังก็โดนน้องไก่ลุมแล้วค่ะ หิวกันใหญ่แล้วค่ะ บอกให้เร่งฝีมือเลยนะคะ ตอนนี้คุณหลังให้อาหารน้องไก่เก่งขึ้นมากๆเลยค่ะ
คะ
ไม่ว่าจะเป็นการคลุกเคล้าหัวอาหารนะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มทำไวขึ้นแล้ว ตอนนี้ให้เสร็จโรงเรือนหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปให้อีกโรงเรือนหนึ่งนะคะสองโรงเรือนนี้นะคะ
ค่ะ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันเลย บางวันก็พังประตูออกมาอยู่รวมกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนาเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
อากาศหนาวมากเลยค่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลยน้องๆไก่ก็กำลังกินอาหารกันอยู่เลยนะคะ
เลย
น้องมดก็ทำกันรดน้ำต้นไม้และมะละกอที่สวนนะคะ
และต่าง
ก็ทยอยสุกวันละลูกสองลูกนะคะ น้องมดก็จะมาแบ่งให้น้องไก่ได้กินค่ะ